ตำจอกก็ประมาณ ตำเทื่อหนึ่ง แล้วก็เพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็ยิ้ม แต่เฮาก็อยากถามอยู่ ยิ้มเฮ็ดหยังหั้นน่ะ เพราะว่าคันสิเว้าลาวก็ถาม ก็ถามอยู่เด้ อัน เข้าใจไหม เข้าใจบ่ เว้าลาวน่ะ เข้าใจเพิ่นว่า เข้าใจก็ เฮาก็ยังเว้าไทยอยู่เด้ ย้านเพิ่นบ่เข้าใจ เพราะเฮาก็เว้าลาวหั้นแหละ เฮาก็เว้าไทยบ่ค่อยสะดวก บ่ค่อยถนัดเนาะ ตำทีหนึ่งก็ย่างกลับไปคืน แล้วกลับมาตำเทื่อที่สองอีก ตำแก้ว ตำเทื่อที่สอง บัดนี้กินเหล้าเนาะ มันมีคนยื่นเหล้าให้กิน ก็กินบ่ได้ เฮาเป็นคนกินเหล้าบ่ค่อยเก่ง ก็กินได้อยู่ กินได้จอกหนึ่งละบัดนี้ แต่บัดมาเพิ่นก็ให้กินจอกที่สอง จอกที่สองเฮาก็แนมหน้าเพิ่นแล้ว กินบ่ได้เนาะ แล้วเพิ่นก็กินแทนเฮาจอกหนึ่ง ก็คิด โอ้ กินเก่งเด้ คิดในใจ กินแทนเฮาได้อีก ค้างบ่ ฮอดไสแล้วนี่ หึ เนาะ เว้นค่า เฮากินเหล้าแทน กิน ก็ขอเบอร์ขอหยังกันนั่นแหละ ขอเฟซ นี่ก็ขอเฟซกัน ขอไอจีกัน แล้วก็ไปติดตามกันนั่นแหละ ติดตามเฮาก็ ทำอิดก็ เฮาก็ทักไปก่อนเนาะ เพราะว่าหมู่ก็บอก ทักไปโลด ทักไปโลด ลองแชทไปเบิ่ง ประมาณนี้นะ
เต็มเด้อ 50
หยัง ยิ้มหยัง
ยิ้มเฉยๆ ทำไมเขาเข้าไปดูตะกร้าแล้วทำไมขายราคานั้นครับ
ฮะ
เข้าไปดูตะกร้าทำไมขายราคานั้นครับ
เอาลดเนาะ ลดพิเศษ
ผู้ใดบอกให้ไปลดพิเศษปานนั้น เขาสิเหลือให้กินบ่
ลดเอง ขายเอง ลดเอง มักลด มักเซล
โอ้ย ทุกคน สมพงษ์เอาทีย่าเราไปขายแบบลดราคาจาก 390 เหลือ 299 บ้าไปแล้ว ลดเป็นร้อย ลดเป็นร้อย
มาเด้อ ซื้อเด้อ ลดให้ได้นี่ มื้อนี้ เฉพาะมื้อนี้ได้
แล้วสามกล่องเหลือเท่าไหร่
699
เพิ่นเป็นบ้าติ เอามันก็เบิดตัว
มันมีส่วนลด บางคนได้ลดเป็นร้อย มันก็เหลือประมาณ 500 ก็มีนะ คนได้ 500 ก็เหลือที่ถือ สองแถมหนึ่ง
คือบ่แจกโลด เด็ดปานนั้นน่ะ คือบ่แจกโลด
โอ้ย อีกจักหน่อยก็แจกแล้วโปรต่อไป
ทุกคน เดี๋ยวเราอ่ะจะขึ้นตัวไฟเบอร์ตัวใหม่ที่แบบคล้ายๆ ทีย่า คือส่วนผสมมาประมาณเดียวกันเลย ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์ค่ะ ขายของค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นส่วนผสมใหม่ที่แบบว่าคล้ายๆ ทีย่าเลย แต่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ตัวที่แบบว่า คือสามารถกินได้ทุกวัน แต่ไม่ใช่ยาถ่ายเหมือนทีย่านี่แหละ ถ้าเราหยุดกินนะก็จะแบบร่างกายก็จะขับถ่ายได้เหมือนเดิมปกติ คือจะไม่ให้ร่างกายเราติดจนเกินไป ตะกี้คุยกับโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหน อาโล่กำลังรีวิวย่าอยู่ รีวิวเรื่อง
ไม่บอก รีวิวว่าตอนเจอกันเป็นแนวใด
รีบซื้อนะทุกคน กำลังลดราคา ใช่ค่ะ คือลดแบบ ลดไม่ถามอ่ะ เออ
เอาแจกเนาะ มื้อคนก็มีคนก็ มื้อคนก็สิถืกเลขกันหลายๆ คนนะ เฮาก็แจกมัน มื้อเฮาก็สิถืกเลข เฮาก็แจกฟรีอีก เฮาถืกเลขมื้อ
เดี๋ยว มีคนบอกว่าเมื่อวานได้รับของจ่ายแค่สาม เอื้อยส่งคืนให้หนูเนี่ย <laughs> แต่ว่าเอาไปโลด เอาไปโลด เอาไปโลด ห่าลางคนก็ได้เกิน ห่าลางคนก็ได้ขาด แต่ว่าผู้ใดได้ขาดก็บอก ทักมาบอกเด้อ ผู้ใดได้เกินเอาไปโลด
เอาไปกิน กินหมดแล้วก็มาซื้อใหม่
เออ ทุกคนรอความปังของแบรนด์เอย่าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ แล้วก็เซรั่ม แล้วก็กันแดด หนูบอกเลยว่ารอดูความปังของตัวแทนได้เลย ตีตลาดแบบแตกแน่ๆ เพราะว่าเรามีทีมการตลาดซัพพอร์ตแบบอลังมากนะจ๊ะ
ลดแลกแจกแถมใส่
แล้วก็รอดูเดี๋ยวน้องชานี่กับน้องนานุ่นก็จะช่วยเรานะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเป็นทีมเดียวกันนั่นแหละ โก้จ่อย แฟร์จ่อย แล้วก็ไฟเบอร์
ปลายทางมีไหมครับ มีครับ
อาโล่เก็บแหวนจาก FC ไว้ให้ย่าอยู่ดิ แหวนอะไรอ่ะ
แหวนแต่งงาน
ทุกคนค่ะ วันนี้สมพงษ์ขายดีท็อกซ์หนู สมพงษ์ขายทีย่าหนู ทีย่าเนี่ยคือเป็นดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดตั้งแต่หนูกินมา เพราะว่าหนูก็ตั้งใจทำออกมาแบบรักมากนะทุกคน ตัวเนี้ยคือกินแบบไม่ปวดบิดนะคะ ไม่จู๊จ๊ะระหว่างวัน ถ่ายออกแบบสองครั้งอะ คือแบบพรวดเดียวตื่นมาคือท้องแบนเลย เห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่กินเลยนะคะ บางคนน้ำหนักก็ลงอะไรเงี้ย เอาไปกินเลยทุกคน หนึ่งกล่องมี 10 เม็ด ในราคา 390 วันนี้มีคนเอามาเหมือนแจกอะค่ะ 299 เหมือนแจก 299 นะทุกคน คือใครที่ซื้อ 390 บาทไปคือแบบโอ้ยนอเลยอะ แต่ว่าตุนได้ตุนนะคะ เพราะว่าจะหมดแล้ว เหลือแค่ประมาณ 300-400 กล่องแค่นี้นะคะ 299 สามกล่องเท่าไหร่
699
เพิ่นเป็นบ้าเนาะสู อุ๊ย จากสามกล่อง 750 ทุกคน สามกล่องเหลือ 699 จาก 390 กล่องละ 390 เด้ เพราะฉะนั้นใครตุนได้ตุนเลยนะคะ เอาสามกล่องยังไงก็คุ้มกว่า ทุกคนลองคูณดิ 299 คูณ 3 มันเป็นเท่าไหร่อะ น้องย่าให้อาโล่ไปขายอยู่ลาวเด้อ รอไฟเบอร์นะคะทุกคน ตอนนี้คือรอไฟเบอร์ รอเซรั่มกันแดดนะคะ กระจายที่ลาวแน่นอน
ได้ 669 มันมีแต่คนได้ 669 แต่ได้ส่วนลดอีก 30 บาท
คลิกตะกร้าได้เลยนะคะ เข้าไปในช่องหนูนะ อันนี้หนู
ถูกกล่องละ 223 เอง ใช่ 10 เม็ดกินได้ 10 วัน ถ้าไม่กิน 10 วันก็กินเว้นวัน ถ้าใครอยากกินแบบว่ากินข้าวอิหยังลงไปหลายๆ แล้วจึงอยากกิน แล้วก็จึงกินก็ได้
รับแอดมินเลย ไว้รับออเดอร์และจัดส่งของ
แต่กินตอน
ใช่ค่ะ
ก็กินก็ได้
แล้วก็ใครอยากเป็นตัวแทนรอได้เลย
ปักตะกร้า 69 เลยเหรอ ไม่ครับ มันเป็นส่วนลดจากติ๊กต็อกครับ
โอ้โห ปีนี้ปังแน่ๆ เลย คิดไว้ในหัวแบบ
พี่กินหมดหนึ่งแผงน้ำหนักลง 2 โล โอ้
ทุกคน ปีนี้ใครอยากขายของนะ หนูจะพาปังจริงๆ
ของเราขึ้น 549 ได้เป็นถูก 100 กว่าครับ คนที่ไม่เคยสั่งในไลฟ์นี้มันก็จะขึ้นส่วนลดให้นะครับ เล่าต่อ เล่าต่อ เพิ่นจื่อว่าเพิ่นกินเหล้าแทนเขาอยู่ลาว
ตอนไหน
เนาะ ตอนเขาเจ้าเย็นเหล้ามาให้ แต่เพิ่นก็ว่าเขาบ่กิน เพิ่นกินแทนเขา